สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวย วันนี้ช่องเราจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนงวดที่ผ่านมากะ จะมาให้เบิ่งก่อนนะคะท่านผู้ชม เลขเซียนเฮา เลขจับคู่กะเฉียดไปอีหลีนะคะ มาแต่สายวิ่งสายรูดนะคะท่านผู้ชม เพิ่นไปเข้าเด็กเลยนะคะ เข้าลาว VIP นะคะสำหรับเลขจับคู่นะคะ เลข49ของเซียนก็มาจังๆอยู่นะคะ แต่ว่าสำหรับ งวดนี้นะคะ เฮาจะมาลุ้นกันว่าเลขของเซียนเฮาเลขจับคู่จะแตกรัวๆอีกคือเก่าบ่นะคะสำหรับเลขน้อยเลขลาวนะคะ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดก็ให้ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพร พารวยค่ะ วันนี้เราจะมาลงสูตรหวยรายวัน FC แฟนช่องเราเหมือนเดิมนะคะเซียน หลังจากงวดที่ผ่านมา
ครับ
ก็มาแต่สายวิ่งสายรูดนะคะเซียนงวดที่ผ่านมา เลขจับคู่ไปเข้าลาวดึกเลยนะงวดที่ผ่านมาลาว
ครับ
VIP ค่ะ เป็นไงบ้างคะเซียนทางนั้นฝนตกดีไหมคะ
ครับ ตก
อ๋อตกหลายวันเหมือนกันใช่ไหมคะ
มันตก วันนี้ตก
ทางนี้ก็ตก
เมื่อคืนก็ตกคืนนี้ก็ตก
อ๋อแสดงว่าเย็นชุ่มฉ่ำนะคะเซียนไม่ร้อนแล้วนะ
ครับ
ค่ะอากาศดี
ไม่ร้อนนะ
ค่ะอากาศดีฝันดีหรือยังเนาะ
ยังไม่ฟังเลย
<laughs> ค่ะใกล้หวยใหญ่ออกแล้วนะคะเซียนมีโอกาสอีกวันหนึ่งนะเซียนเนาะ
ใช่
ค่ะ วันนี้ก็ลุ้นหวยลาวกันไปก่อนนะคะหวยลาวหวยฮานอยกันก่อนเดี๋ยววันนี้เข้าเรื่องกันเลยนะคะเซียน
ครับ
เริ่มต้นที่เลขวิ่งเคยเลยค่ะ
ครับ ครับวิ่งสอง
ค่ะวิ่ง2ค่ะ
วิ่งสาม
แล้วก็3ค่ะ
วิ่งหก
แล้วก็6ค่ะ
วิ่งเก้า
แล้วก็9ค่ะ
จับคู่ 32
มี32ค่ะ
43
แล้วก็43ค่ะ
37
แล้วก็37ค่ะ
93
แล้วก็93ค่ะ
06
แล้วก็06ค่ะ
62
แล้วก็62ค่ะ
56
มี5 6ค่ะ
86
แล้วก็8 6ค่ะ
ครับ
8ชุด8หางเหมือนเดิมนะคะเซียนค่ะเลข3ตัวค่ะ
ครับ 3ตัวมี436
4 3 6ค่ะ
923
แล้วก็9 2 3ค่ะ
026
แล้วก็0 2 6ค่ะ
567
ค่ะแล้วก็5 6 7ค่ะ
ครับ
4ชุด4หางนะคะเลข3ตัวเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้ FC แฟนช่องเราค่ะเซียน
ครับ
งวดนี้เซียนสมุทรก็จัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมมี32 43 37 93 06 62 56แล้วก็86ครบถ้วนไหมคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัว4ชุด4หางคือ436 923 026แล้วก็567ถูกต้องนะคะค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็เน้นให้ FC เราหน่อยค่ะเซียนในงวดนี้เน้นตัวไหนบ้างคะ
เน้น23
เน้นไปที่3เดี๋ยวนะเน้นไปที่32ค่ะ
เอา 32 แล้วก็37
แล้วก็37ค่ะเซียน
แล้วก็62
แล้วก็62ค่ะ
ครับ
ค่ะเน้นแค่3ชุด3หางนะคะเซียน
ครับ
ค่ะเลข3ตัวค่ะ
3ตัวเน้น923
เน้นไปที่923ค่ะ
026
แล้วก็026ค่ะเซียน
ครับ
ค่ะเน้น2ชุด2หางน้อยๆเลยนะคะงวดนี้
ครับ
สำหรับงวดวันจันทร์นี้ก็ขอให้เลขเซียนสมุทรเรากลับเข้ามาแตกรัวๆยกช่องนะคะเซียนสำหรับ
ครับ
คลิปนี้ก็ท้ายสุดสุดท้ายก็อวยพรให้แฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียนในงวดวันที่15นี้ค่ะ
ครับขอให้ FC ของช่องแพร พารวยโชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปังนะครับผม
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงนะคะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนแบ่งปันให้ช่องแพร พารวยค่ะเซียนขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 นี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรร่วมเล่นได้ทั้งลาวทั้งนอยนะคะเซียนสมุทรเฮาก็จัดให้หน่อยๆเน้นๆคือเก่านะคะ สำหรับเลข2ตัวกับ8ชุด8หางนะคะมี 32 43 37 93 06 62 56 แล้วก็86นะคะเซียนเน้นให้3ชุด3หางคือ32 37 แล้วก็62เน้นๆนะคะ สำหรับเลข3ตัวเซียนจัดให้4ชุด4หางคือ436 923 026 แล้วก็567นะคะเซียนเน้นให้2ชุด2หางคือ923กับ026เน้นๆนะคะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลในงวดนี้ผู้ใดที่มักที่ชอบก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่าน สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ